ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนปั๊มคนแชร์นะครับคลิปวิดีโอ TikTok นะครับ อ่ะขั้นตอนแรกนะครับ ก็ให้เข้าสู่เว็บไซต์แบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์นี้ให้นะครับ พอคลิกเข้ามานะครับ ก็จะเข้าสู่เว็บไซต์นะครับ เว็บปั๊มไลค์ปั๊มติดตามนะครับ ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับ ส่วนใครนะครับที่ยังไม่มีสมาชิกนะครับ มาตรงสมัครสมาชิกกันก่อนเลยนะครับ ปรากฏเข้ามานะครับ ก็จะมีชื่อผู้ใช้ให้ใส่นะครับ อีเมลนะครับ ยืนยัน รหัสผ่านนะครับ ยืนยันรหัสผ่านนะครับ ก็ให้เพื่อนๆกรอกข้อมูลให้ครบถ้วนทั้งสี่ช่องนี้นะครับ และอย่าลืมติ๊กถูกฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติด้านล่างตรงนี้ด้วยนะครับ แล้วกดสมัครได้เลยนะครับ พอกดสมัครเสร็จแล้วนะครับ ได้ทุกคนลงชื่อเข้าใช้ได้เลยนะครับ ตอนนี้ผมมาเข้ามาสู่หน้าตาเว็บไซต์นะครับ u โฟร์ panel เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ด้านตรงกลางนี้จะมีแยกเป็นหมวดหมู่แบบนี้เลยนะครับ ให้ทุกคนเลือกใช้นะครับ จะมี Facebook นะครับ YouTube TikTok ไอ จี นะครับ แล้วก็อื่นอีกมากมายเลยนะครับ ก็ให้เพื่อนๆเลือก ใช้ได้เลยนะครับ อ่ะเดี๋ยววันนี้ผมจะมาใช้เป็นของ Facebook นะครับอ่ะโทษทีนะครับ ใช้เป็นของ TikTok นะครับ ให้คลิกที่ TikTok นะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาตรงหมวดหมู่ด้านล่างนะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาตรงหาคำว่าคนแชร์เลยนะครับ นี่นะครับ TikTok นะครับ แชร์บันทึกดาวน์โหลดนะครับ ก็เลือกได้เลยนะครับ เลื่อนลงมานะครับ ตรงบริการนะครับ ก็ให้ทุกคนเลือกหาคำว่าแชร์นะครับ นี่นะครับ อันนี้คำว่าแชร์นะครับ เดี๋ยวผมก็จะเลือกเป็น เลือกใช้เป็นตัวนี้เลยนะครับ ด้านหน้าก็จะมีเลขแจ้งนะครับ สี่ห้าสี่สี่ นะครับ เดี๋ยวผมจะเลือกใช้เป็นบริการตัวนี้นะครับ และอย่าลืมอ่านคำแนะนำก่อนสั่งซื้อกันด้วยนะครับ อ่านในส่วนของลิงก์นะครับ ก็ให้กลับมาที่หน้า TikTok แบบนี้นะครับ แล้วก็เลือกคลิปวิดีโอนะครับ หรือว่าเลือกรูปที่ต้องการจะเพิ่มคนแชร์นะครับ ผมก็จะเลือกเป็นคลิปวิดีโอตัวนี้นะครับยอดคนแชร์ก็มีอยู่สองคนนะครับ เดี๋ยวมาดูหลังปั๊มเสร็จนะครับ ก็ให้นำลิงก์มาวางตรงนี้ได้เลยนะครับก็ให้คัดลอกลิงก์ด้านบนแบบนี้นะครับ แล้วก็นำลิงก์มาใส่นะครับ ปริมาณนะครับขั้นต่ำสิบคนแชร์นะครับ เดี๋ยวนี้ผมจะลองสักหนึ่งร้อยคนแชร์ให้ดูนะครับ ค่าบริการก็ยังไม่ถึงหนึ่งบาทเลยนะครับ ก็ถือว่าถูกมากๆเลยนะครับ ให้ทุกคนกดสั่งซื้อด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะครับ กดสั่งซื้อนะครับ ทางเว็บจะแจ้งนะครับ ระบบได้รับการสั่งซื้อของคุณเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะขึ้นแบบนี้มาแจ้งกับทุกคนนะครับ ว่าได้รับการสั่งซื้อเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อ่านรหัสด้านล่างตรงนี้นะครับ มาดูที่หน้าประวัติการสั่งซื้อกันต่อนะครับ จะเป็นการสั่งซื้อที่เพิ่งซื้อไปนะครับ ก็จะ มีสถานะแจ้งบอกอยู่กับทุกคนเลยนะครับ ว่าตอนนี้ทำงานไปถึงไหนแล้วนะครับอตอนนี้ก็กำลังรอดำเนินการอยู่นะครับ ในช่วงรอดำเนินการนะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาอธิบายในเว็บนะครับ ว่าใช้งานยังไงนะครับ หรือมีอะไรบ้างนะครับ เติมเงินนะครับ ช่องทางการเติมเงินจะมีสามช่องทางให้เลือกใช้นะครับ จะมีสแกน คิว อาร์ Code ทุกธนาคารนะครับ TrueMoney Wallet นะครับ เหรียญคริปโตต่างประเทศนะครับให้ทุกคนเลือกใช้บริการเติมเงินตรงนี้ได้เลยนะครับนี่นะครับ บริการเติมเงินนะครับ ก็จะมีโบนัสให้ด้วยนะครับนี่นะครับ มาดูที่ บริการทั้งหมดนะครับจะมีหลากหลายบริการให้ทุกคนเลือกใช้เลือกดูนะครับ หรือเลือกซื้อผ่านทางนี้ก็ได้นะครับ จะมี Facebook นะครับ YouTube TikTok ไอ จี นะครับ แล้วก็อื่นอีกมากมายนะครับนี่นะครับ ให้เพื่อนๆเลื่อนดูแบบนี้ได้เลยนะครับ ก็จะมีหลากหลายให้เลือกใช้มากเลยนะครับ หรือใครจะคลิกดูตรงคำอธิบายด้านหลังตรงนี้ก็ได้นะครับ พอคลิกเข้ามานะครับ ก็จะเจอข้อความแจ้งอยู่ด้านในนี้นะครับ หรือว่ากดสั่งซื้อผ่านทางนี้ก็ได้นะครับ อ่านแนะนำเพื่อนนะครับ ท่านเพื่อนคนไหนอยากมีรายได้เสริมนะครับ ก็เพียงแค่คัดลอกลิงก์ด้านซ้ายนะครับ และส่งต่อไปให้เพื่อนนะครับ ก็จะได้รับอัตราค่าคอมมิชชั่นกันด้วยนะครับ ตัวช่วยเหลือนะครับ ถ้ายอดใครไม่ขึ้นนะครับ ยอดขึ้นช้าหรือทำไม่เป็นนะครับ ในส่วนนี้ก็เป็นการทักหาแอดมินผ่านหน้าเว็บไซต์เลยนะครับ แจ้งเรื่องแจ้งปัญหาผ่านทางนี้ได้เลยนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมขอกลับไปดูเลยแล้วกันนะครับ ว่าตอนนี้ยอดคนแชร์เริ่มทยอยขึ้นยังนะครับ ผมกด refresh นะครับ อ่ะตอนนี้ยอดคนแชร์ก็ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนแรกก็มีอยู่สองคนนะครับ ตอนนี้ขึ้นมาเป็น หนึ่งร้อยสิบสอง คนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อาถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจนะครับ จะปั๊มคนแชร์ราคาถูกและยอดขึ้นเลยแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์นี้ให้นะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ